ตั้งใจ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆพอสบายสบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วก็หยุดใจ เบาๆสบาย ไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7จะตรึกเป็นองค์พระ ดวงแก้วใสๆหรือไม่นึกถึงอะไรเลยก็ได้ เอาอย่างเดียว ให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายในนะ เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็หยุด อย่างสบายเบาๆแม้ไม่เห็นอะไรเลยก็ไม่เป็นไร ทำความรู้สึกว่าภายในเนี่ย เรามีองค์พระ มีดวงแก้วใสๆอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ พอใจมันนิ่งนุ่มละมุนละไม ถูกส่วนเข้า เดี๋ยวมันก็ไม่มืด มันก็จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นเอง เป็นแสงสว่างภายใน ที่มาพร้อมกับความสบาย ยิ่งกว่าปกติ มาพร้อมกับความสุข ใจจะสบาย เพราะนั้นตอนนี้เราก็หยุดนิ่งๆเบาๆโดยไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องอะไรทั้งสิ้น เราจะตามระลึกนึกถึงบุญ ที่เราได้ทำผ่านมา ตอนเช้าวันนี้ ที่มาสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ถวายข้าวพระ สังฆทาน แด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรม ได้มาฟังเรื่องราวที่ดี ที่จะทำให้ เราได้เข้าใจชีวิตได้แจ่มแจ้งขึ้น เป็นทางมาแห่งบุญกุศลทั้งหลาย เราจะนึกถึงบุญดังกล่าว เอามาอธิษฐานใจ ติดเป็นผังสำเร็จไป ในภพเบื้องหน้า ส่วนหนึ่งก็เอามาใช้บุญเอามาใช้ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้ในอนาคต แล้วก็จะได้อุทิศบุญกุศล ไปยังบรรพบุรุษบุพการี ญาติสนิทมิตรสหายและสัมพันธชน ที่ละโลกไปแล้วนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นต้น เอาบุญไปให้ท่าน ท่านจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตามแล้วก็อุทิศบุญไปให้ ที่มีทุกข์มากก็จะทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็จะพ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็จะสุขมาก มีสุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งผู้ที่ละโลกเขาหมดสิทธิ์ ในการทำบุญ นอกจากอนุโมทนาบุญ ถ้าหากท่านเหล่านั้นอยู่ในภพภูมิที่อนุโมทนาได้ ท่านก็จะได้อนุโมทนาและก็ได้บุญกุศลที่เราอุทิศไปให้ ยกเว้นไปอยู่ในภพภูมิในมหานรก ในโลกันตนรกมหานรก ไปอยู่ในภพภูมิที่ อุทิศด้วยวิธีธรรมดาไม่ได้ ก็จะต้องอุทิศด้วยวิธีพิเศษ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายวิชาธรรมกาย ของมหาปูชนียาจารย์ทุกท่านนั่นแหละ กับเราจะต้องเอาบุญนี้อุทิศให้กับผู้ที่เราเคย ไปพลาดพลั้งล่วงเกินเขา ที่ผ่านมาในอดีต แล้วมันก็ผูกเวรกันเอาไว้ เราจะได้ตัดกระแสเวรกัน เขาจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตามเราก็อุทิศ บุญไปให้ทั้งโดยวิธีธรรมดาและวิธีพิเศษ จะได้เป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เพราะว่าการดำเนินชีวิตที่พลาดพลั้ง เพราะอกุศลก็สิงจิต อกุศลก็สิงจิตเลยมีโอกาสทำผิดด้วยกายด้วยวาจาใจ และก็มีวิบากเกิดขึ้น กับเราจะได้แบ่งบุญไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ชีวิตในสังสารวัฏล้วนแต่เคยเกิดเป็นเครือญาติกับเราทั้งสิ้น ในสถานะที่ต่างๆกันไป นี่คือภารกิจช่วงบ่าย ที่เราจะต้อง ตั้งใจทำ อย่างถูกหลักวิชานะจ๊ะ ดังนั้นตอนช่วงนี้เราก็หยุดนิ่งๆอย่างสบาย ให้ใจเนี่ยมันใสๆ ให้หยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่งในนิ่งเบาๆ ถ้าหากเรารักตัวเอง เราก็ต้องรักการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธินั่งธรรมะ เราจะทำให้เราได้พบพระธรรมกายหรืออย่างน้อยก็ได้เข้าถึงความสุข ต้องสั่งสม สมาธิกันไปทุกวัน สั่งสมไปเรื่อยๆให้สม่ำเสมอ อย่าไปท้อใจ แต่เมื่อเรายังไม่ สมหวัง 100% ความสมหวังมันก็ค่อยสั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อย ขึ้นอยู่กับการสั่งสม การปฏิบัติธรรม ทุกวัน ให้มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางให้ได้สม่ำเสมอ เหมือนนักบินมีชั่วโมงบินเยอะๆอย่างนั้น ก็จะมีความคล่องความชำนาญ เราใจเราก็จะคุ้นเคย กับการวางใจที่ กลางกายนะจ๊ะ เราก็จะค่อยๆคุ้นเคยกัน แต่ถ้าหากว่าเราห่างเหินไปนานเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยคุ้นเคย ทั้งๆที่อยู่ที่แท้จริงของใจเราคือศูนย์กลางกาย ฐานที่7ในกลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนั่นแหละ ดังนั้นตอนนี้เราหยุดใจนิ่งอย่างเบาสบาย อาจจะตรึกถึงองค์พระแก้วขาวใส บริสุทธิ์ก็ได้ หรือจะเป็นดวงใสๆบริสุทธิ์ก็ได้ หรือจะวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้ แต่ต้องสบาย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดก็ตาม ต้องผ่อนคลายสบาย ทำตัวให้สบาย ทำใจให้สงบ ก็แค่นี้เองนั่นแหละ สบายสบาย ให้หยุดให้นิ่งกันนะจ๊ะ อย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะ วางเบาๆ เบาสบาย วางเบาๆ นิ่งๆ อย่าหลับนะลูกนะ ให้นิ่งๆ สบายๆ เพื่อเราจะได้ตรึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำ ผ่านมา และที่กำลังจะทำต่อไป เราใช้บุญเก่าไปทุกวันนะลูกนะ บุญใหม่เราก็ต้องสร้างกันทุกวัน เพราะบุญเก่าที่ใช้ไปมันก็หมดไปเรื่อยๆ ถึงมีคำว่าหมดบุญนั่นแหละ หมดบุญก็หมดสิทธิ์ ในทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นต้องสั่งสมบุญเอาไว้ให้เยอะๆ โดยเฉพาะ ถ้าตอนนี้เรามีสุขภาพ ไม่แข็งแรง เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรงอย่างนั้น จะต้องเป็นช่วงเวลาที่ เราต้องให้โอกาสกับตัวเอง ทำความสงบของใจเนี่ย ให้ใจมันสงบให้มันนิ่งๆ และสั่งสมบุญไป ทุกๆบุญ ให้นึกคิดแต่เรื่องดีๆที่เป็นกุศลธรรม ไม่ใช่เรื่องโจ๊กเรื่องตลกโปกฮา จะเป็นเรื่อง กุศลธรรมความดีที่เราทำเอาไว้นะ ใจทั้งคิดวนเวียนอยู่ในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ รักษาอารมณ์ของเราเนี่ยอย่าให้มันเสียง่าย อารมณ์ดีๆเอาไว้ เวลาพูด เวลาปล่อยคำพูดออกมาแล้วก็ต้อง เลือกประโยคหรือถ้อยคำที่ ทุกคนเขาสบายใจ เขามีความสุข มีพลังใจในการทำการทำงานทำความดี แล้วก็ เวลาจะทำอะไรแล้วก็ ทำด้วยใจที่ชื่นบาน เอาจริงได้แต่อย่าถึงเอาจังจนเครียด เราเนี่ยไม่ค่อยชอบคำว่าเครียดเวลาใครบอกว่าเราเครียด เราก็จะต้องช่วยเขาหน่อยคือ ให้เขาดูเราแล้วเราไม่เครียดอย่างนั้นจริงๆแล้วมันก็ จะสบายใจ ความสบายใจนี่มันก็จะได้ขยายไปถึงสิ่งแวดล้อม ภายในครอบครัวที่ทำงานและทุกหนทุกแห่ง แล้วก็พยายามนึก ตรึก องค์พระใสๆเอาไว้เนี่ย ใจจะได้มีความผาสุก ตอนป่วยนี่เราจะต้องใกล้พระรัตนตรัยและกุศลธรรมให้มากๆใกล้แต่อารมณ์ดีให้มันมากๆและอย่าไปห่วงอะไรกังวลจนเกินไป หรือจะไปคาดหวังอะไร กับ สมาชิกในครอบครัวจนเกินไป เอาพอดีพอดีและใจเราจะเบิกบาน แช่มชื่น ยิ่งถ้าเรารู้ว่าเรามีเวลาเหลือน้อย ที่จะอยู่ในโลกนี้ก็ต้อง รักษาใจให้มันใสๆเอาไว้ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ต้องอยู่กับพระรัตนตรัยแล้วแหละ พอถึงตอนนั้นไม่มีใครจะช่วยเราได้ เพราะมันทำแทนกันไม่ได้ นอกจากตัวของเราเองเนี่ย เราอยากเข้าถึงพระธรรมกายในตัว แต่ให้คนอื่นก็ทำแทนอย่างนี้เนี่ย มันไม่ได้มันต้องทำเอง เราอยากได้ความสุข แต่ให้คนอื่นก็ทำแทนมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องทำเองความสุขมันถึงจะเกิดขึ้น ปิติใจ ถ้าจริงเหลือเวลาน้อยมันก็ต้องทำกันอย่างนี้ และดีไม่ดีการทำอย่างนี้ กลับกลายเป็นการยืดเวลา ที่ ใครๆว่าเหลือน้อยนะมันยาวออกไป สิ่งที่อัศจรรย์มักเกิดขึ้นกับ ใจที่อัศจรรย์ ทำถูกหลักวิชา มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งภายในเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้กันเอาไว้ให้ดี เพราะตอนช่วงนี้เนี่ยบุญก็ยังเกิดขึ้นอยู่ ทั้งบุญเก่าบุญที่เรากำลังจะทำนี่ก็เกิด เป็นดวงใส สว่างไสว ติดมาอยู่ในกลางตัวของเรา ตอนนี้เราก็ นึกถึง บุญ แล้วก็นึกถึง ผู้ที่ละโลกไปแล้วจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติสนิทมิตรสหาย จะเป็นใครที่เราระลึกชื่อได้แล้วก็นึกตอนช่วงนี้นะจ๊ะ นึกถึงบุญว่าเขาที่อุทิศเจาะจงไปให้บุคคลนั้นบุคคลนี้ ชื่อนั้นชื่อนี้เนี่ย นึกไปอย่างสบายๆขอบุญนี้ให้ถึงแก่บุคคลท่านนั้นท่านนี้ เพราะผู้ที่ละโลกไปแล้วเนี่ยหมดสิทธิ์ ในการสั่งสมบุญ นอกจากอนุโมทนาบุญ และยิ่งบางคนนี่เรานึกไม่ถึงเลยเนี่ย สมาชิกในบ้านหรือผู้ที่เรา เคารพนับถือใกล้ชิด ว่า ละโลกไปแล้ว จะมีชีวิตอย่างนั้นในปรโลก ที่มีความทุกข์ทรมาน เพราะบางทีเนี่ยเรามองเห็น ว่าเป็นคนดีแบบชาวโลก บางทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น แล้วเราก็ จะไปเข้าใจเอาเองว่า ท่านจะต้องไปดีเสมอไปนะมันไม่ได้หรอก ดังนั้นเพื่อ ความปลอดภัย เราก็ต้องนึกถึงบุญและอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านเรื่อยๆทำบ่อยๆแล้วบุญจะได้ช่อง ที่ทุกข์มากก็จะได้ทุกข์น้อย ทุกข์น้อยก็จะได้พ้นทุกข์ ที่ท่านมีสุขน้อยก็จะได้สุขมาก มีสุขมากก็จะได้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วตอนนี้นึกไป อย่างสบายๆถ้าเราจำชื่อบรรพบุรุษ ของเราไม่ได้ก็นึกรวมๆไม่เจาะจงไป แต่นึกอย่างสบายๆก็นึกไปเรื่อยๆรวมทั้งคู่กรรมคู่เวรเราเนี่ย เราก็นึกรวมๆไป แต่นึกนิดเดียวแล้วก็วางใจนิ่งๆว่าขอผลบุญที่เราทำในวันนี้ให้ถึงแก่ ผู้ที่เราเคยพลาดพลั้งล่วงเกิน กันมาข้ามชาตินับภพนับชาติมีต้วน เมื่ออกุศลก็สิงจิต ขอให้กรรมนี้เป็นอโหสิกรรม มีความบริสุทธิ์ซึ่งกันและกันเราจะได้สร้างบารมีกันไปอย่างเดียว แล้วเราก็วางใจนิ่งเฉยๆ หยุดนิ่งๆ ทำภาวนาของเราต่อไป ปล่อยวางนิ่งๆ ให้สบาย พอต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของมหาปูชนียาจารย์ที่ท่าน จะเอ็นดูพวกเราอาศัยมหากรุณาของท่าน ท่านก็ประกอบวิชาธรรมกาย ทำไปตามความปรารถนาของเรา แล้วก็ตามกำลังบุญของเราด้วย และบุญส่วนหนึ่งของเราก็จะไป เป็นทิพยสมบัติ ในสุคติโลกสวรรค์ มีทั้งบริวารสมบัติ มีบริวารเกิดขึ้นเพิ่มขึ้น สวยงามขึ้น เครื่องประดับก็เพิ่ม เครื่องประดับของบริวาร และก็ทิพยสมบัติของเราก็เพิ่ม วิมานเราก็ จะค่อยๆขยายไป ปราณีตขึ้น บางทีเปลี่ยนรูปทรงก็มีนะ โดยบุญที่เราทำสั่งสมอย่างเสมอ เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นนะมันเพื่อเราแท้ๆนะ ไม่ใช่เพื่อใครเลย เพื่อตัวเราเองนะ ในเมื่อเราต้องตายแล้วเราก็ต้องเกิดอีก เพราะเชื้อแห่งการเกิดมันยังไม่หมด แล้วก็ต้องตาย ตายแล้วก็ต้องมีที่อยู่ ที่เหมาะสมที่ควร แก่การเสวยสุขเพราะชีวิต ในปรโลก สังคมนั้นเขาแตกต่างจากสังคมมนุษย์ ทิพยสมบัติจะเป็นเครื่อง เอาไว้โชว์ เป็นเกียรติ เป็นที่ชื่นชม ถ้ามีบุญน้อยเนี่ยมันจะต้องไปอยู่ข้างหลังเขานะ มันถอยออกไป อยู่ในกลุ่มเขาไม่ได้เหมือนมนุษย์ในโลกนี้ พอมีบุญมาก เขาก็จะอยู่ในกลุ่ม พวกเศรษฐีมหาเศรษฐีบรมเศรษฐี บุญน้อยหน่อยก็จะมีอีกสังคมหนึ่ง มันก็ แตกต่างกันไปคล้ายกันไป สังคมในปรโลกก็เหมือนกัน บุญน้อยก็อยู่พวกหนึ่ง บุญปานกลางอีกพวกหนึ่ง บุญมากก็อีกพวกหนึ่ง เมื่อ เราต้องตาย ก็ต้องตายอย่างถูกหลักวิชา และไปอยู่ที่ดีๆ ซึ่งตอนนี้เราตั้งเป้าเอาไว้ ตั้งความปรารถนาไว้ จะไปอยู่ดุสิตบุรีวงศ์บุญวิเศษ ซึ่งตรงนั้นไม่ใช่ว่าไปกันได้ง่ายๆ ต้องมีปโนปณิธานที่แน่วแน่ ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมโดยเฉพาะในวงบุญพิเศษ แล้วก็ต้องสั่งสมบุญเป็นนิจแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อย่างนั้นแหละคือทั้งทำด้วยตัวเองแล้วก็ไปชวนคนอื่นก็ทำด้วย เราปรารถนาไปตรงนั้นไปถึงตรงนั้นมันก็ต้องไม่อายใครอีกเหมือนกัน เพราะว่า เราจะมาใช้คำว่ารู้อย่างนี้ตอนมีชีวิตอยู่ทำใจเยอะ มันคิด ได้แต่ว่ามันทำไม่ได้ ก็จะมีแต่ทางมาแห่งความช้ำใจน้อยใจนะ ตอนนี้เรามีชีวิตอยู่เราจะออกแบบชีวิตอย่างไรก็เอาซะ แล้วเราได้ศึกษา การเดินทาง จากมนุษย์ไปเทวโลกของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งสั่งสมบุญบารมีตลอดชีวิตนับจากวันที่พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ว่าการเดินทางท่านนะไปด้วย มหาปราสาท ทิพย ญาณนะ ไปถึงดุสิตบุรีแล้วสวรรค์ยันดุสิตแล้ว แต่ขบวนยังไม่ออกจากเมืองมนุษย์เลยยังอยู่อีกเยอะแยะ นั่นก็เป็นตัวอย่างดีๆ ให้เราได้ศึกษาและดำเนินรอยตาม เพราะตรงนั้นนะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไป ถ้าหากสั่งสมบุญเอาไว้ อย่าไปคิดว่าเราอยู่ตรงไหนก็ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะจ๊ะ เพราะเวลาไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้ว มันไม่ได้เป็นอย่างที่ตอนเป็นมนุษย์แล้วเราคิดอย่างนั้น ถ้าทุกข์ก็จะทุกข์นาน ลำบากก็ลำบากนาน ถ้าทิพยสมบัติน้อยก็น้อยใจนาน ยาวนานทีเดียว ตอนนี้บุญเราสั่งสมกันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ทิพยสมบัติเราก็จะเกิดขึ้น วิมานแล้วก็สวยสดงดงาม มีทั้งสวนทั้งสระทั้งสารพัด งดงามทีเดียว มีฤดูสบาย ไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนในเมืองมนุษย์ ไม่หนาวไม่ร้อน ฝนไม่ตก มีแต่ฝนดอกไม้ทิพย์ ที่ตกลงมาบำรุงบำเรอ เสริมบารมีด้วย นี่คือบุญที่ จะส่งผลในสุคติโลกสวรรค์ แต่การกระทำอยู่ที่เมืองมนุษย์ ให้นึกงี้ไป สั่งสมไปเรื่อยๆ บริวาร วิมานหนึ่งกับอีกวิมานหนึ่งถ้าคุยก็จะคุยกันแต่เรื่อง บุญบารมีของเจ้านายของตัว ว่าได้สั่งสมบุญอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น เวลาเดินทางไปไหนมาไหน โดยเทวรถ รถของเทวดา ที่เราคุ้นกับคำว่าราชรถ บุญน้อยต้องหลบข้างทางทีเดียวเนี่ย ต้องให้บุญใหญ่เขาเดินทางไปก่อน คล้ายๆเมืองมนุษย์อย่างนี้แหละ มีบุญมีบารมีมากก็ต้องจอดต้องคอยต้องหลบต้องหลีก ให้ผู้มีบุญบารมีเขาเดินทางกันไปก่อน คล้ายๆกันอย่างนั้น แต่ว่า รูปร่างลักษณะสถานที่มันเปลี่ยนแปลงไป ตามความเหมาะสม กับ ภูมิประเทศที่นั่น ในสถานภพภูมินั้น เป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้เราสามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้เนี่ย ถ้าเราได้เข้าถึงพระธรรมกายถึงพระรัตนตรัยในตัว เรามีบุญเก่าที่สั่งสมกันมาดีเนี่ย ที่จะทำให้ถึงได้ ถึงพระธรรมกายในตัวได้ เหลือแต่ความขยันและขี้เกียจ ในตอนนี้ความสม่ำเสมอ ถูกหลักวิชาไหม ตรงนี้ เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวแหละ คราวนี้เราก็แผ่เมตตา ยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเรายังเข้าไปถึงพระธรรมกาย แล้วก็นึก เป็นถ้อยคำหรือ ส่งความปรารถนาดีไป นึกเป็นภาพคล้ายๆแสงสว่างที่มันเจิดจ้า ออกจากตัวของเรา เป็นแสงแห่งความบริสุทธิ์ ที่จะไปขจัดมลทิน ในจิตในใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย แต่ถ้าเข้าถึงไปมันก็ไปอีกแบบหนึ่ง การแผ่เมตตามันก็ เป็นขั้นเป็นตอนกันไปอย่างนั้น